สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยเลย โดยวันนี้นะเราจะพามาเจอกับรถยนต์ครอบครัวอีกหนึ่งคันนะคะ ซึ่งคันนี้เองเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็น Mitsubishi Pajero นั่นเอง คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุด 2.4 GT Premium นั่นเองนะคะ คันนี้นี่ต้องเรียกว่าออปชั่นมาครบมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัย กล้องรอบคันนะคะ ที่สำคัญคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียว เช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะ แล้วก็คันนี้ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 80,000 กิโลเท่านั้น แล้วก็ได้ของแถมเยอะมากๆเลยนะ ที่สำคัญเนี่ยคันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็คือ ลูกค้าเขามีแต่งฝาท้ายไฟฟ้ามาจากศูนย์เลยนะคะ ซึ่งโดยปกติเนี่ย Mitsubishi Pajero เนี่ยเขาไม่ได้ให้มาจากตอนป้ายแดงนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยว่ารถยนต์คันนี้จะสวยน่าใช้ขนาดไหนนะคะ โดยมาจากที่ด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าหน้ากระจังของเขาเนี่ยจะมีความแบบว่าตัดโครเมียมใด ๆนะคะ สีดำตัดโครเมียมไฟหน้าเนี่ยเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวไฟเนี่ยเขามีแบบเป็นเหลี่ยมนะคะ เป็นเหลี่ยมคือทำให้ดีไซน์ของตัวรถเนี่ยดูมีความแบบสวยงามมากขึ้นนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเส้น LED นะคะ คันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าเป็นรุ่นท็อปเขาก็ต้องมาพร้อมด้วยตัวนี้เลย เป็นที่ฉีดล้างกระจกเนาะ แล้วก็เซ็นเซอร์เองมาให้ครบทางรอบคันเลยนะคะ เซ็นเซอร์เองมาให้ครบทางรอบคัน แล้วก็อันนี้นะคะก็จะมาเป็นตัวเรดาร์แล้วด้วยเนาะแล้วก็จะมาเป็นตัวเรดาร์แล้วนะคะ และคันนี้เริ่มแรกเลยก็คือของแถมที่แต่งเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือมีชุดแต่งนะคะ มีชุดแต่งคันอันนี้มาให้นะ ชุดแต่งรอบคันเลยนะ แล้วก็คันนี้ได้ทะเบียนสวยด้วยมูลค่า 10,000 บาทนะคะ ก็คือ 3666 กันเลยนะ นอกจากได้รถยนต์สวยๆแล้วยังได้ทะเบียนสวยกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ คันนี้เองเนี่ยเขาจะมีเป็นตัวเหมือนกันกระแทกมาให้ทั้งจุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้ารถ ประตูตัวรถใด ๆนะคะ ถัดมาด้านข้างเดี๋ยวเรามาดูกันที่ในส่วนของตัวล้อแม็กกันเลยนะ ล้อแม็กของเราเนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ เป็นสเปคเดิมของศูนย์นะคะ ล้อแม็กของเราเนี่ยจะเป็นลายสี two-tone แบบนี้แล้วนะ และคันนี้เองก็จะได้เป็นยางใหม่ปี 2021 ด้วยนะคะ ได้ยางใหม่ปี 2021 ด้วยเนาะ เห็นไหมเอ่ย คันนี้ได้แถมฟรียางใหม่ปี 2021 ด้วย คือรถยนต์สีดำเนี่ยต้องเรียกว่าคือดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นกระจกมองข้างของเรานะคะ ก็คือจะเป็นโครเมียมแล้วก็ไฟ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องรอบคันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะมาพร้อมด้วยกล้องรอบคันเลย ถัดมากุญแจของเราก็จะมีครบมาให้อยู่แล้วนะ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นตัวเปิดประตูทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะ ก่อนเปิดประตูเราก็จะมีคิ้วกันสาดมาให้ทั้ง 4 จุดแล้วนะคะ คิ้วกันสาดมาให้ทั้ง 4 จุดแล้วนะคะ คันนี้เนี่ยเขาแบบมีความปลอดภัยมาให้ครบหมดเลยนะคะ แล้วก็พอเปิดเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่าคันนี้ให้มาเป็นตัวเบาะไฟฟ้านะ ให้มาเป็นตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะคะ เบาะไฟฟ้าของเราก็คือจะมาทางด้านซ้ายด้านขวาเลยเนาะ เดี๋ยวหญิงจะสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังก่อนนะคะ นี่เลยสตาร์ทเสียงเครื่องแล้วเนาะแล้วก็ อันนี้คันนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นตัวโฉม Minor Change นะคะ ก็คือเขาจะมาพร้อมด้วยการรับประกันจาก0ถึง5ปีกันเลยนะ โดยอันนี้เนี่ยจะหมดในวันที่ 22 เดือน 10 23 นั่นเองนะคะ อันนี้เขาจะมีเป็นการ์ดติดที่ตัว book service ไว้ให้เลยนะคะ ก็คือใคร อยากเอาไปเช็คศูนย์เนี่ยก็คือยังเข้าศูนย์อยู่ได้เลยเนาะเพราะว่า warranty ยังไม่หมดนะคะ แล้วก็อันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าลูกค้าเนี่ยเขาเช็คศูนย์มาทุกระยะเลยนะคะ เช็คศูนย์มาทุกระยะตั้งแต่ออกตอนป้ายแดงเลยนะ อันนี้ก็คือหญิงให้ดูคร่าวๆนะ ใครอยู่ใกล้กับร้าน 19 โพธิ์ศรีทองเนี่ยก็สามารถแวะมาดูรถจริงได้เลย คันนี้คือสวยกริบมากจริงๆนะคะ อันนี้มาให้ทุกแบบทุกระยะเลยนะคะ เข้ามาทุกระยะเลย อันนี้ก็จะเป็นเอกสารที่แบบว่าเกี่ยวกับใช้รถด้วยเนาะ เป็นคู่มือการใช้รถแล้วก็คู่มือการเข้ารับบริการอยู่เล่มเดียวกันเลยเนาะ นี่ก็จะเป็นคู่มือการใช้รถที่ออกมาจากป้ายแดงใด ๆนะคะ เป็นระบบเครื่องเสียง เป็นระบบเครื่องเสียงชุดหน้าชุดหลังอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือคร่าวๆนะคะ แล้วก็คันนี้ ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นท็อปนะคะ เขาก็จะมาพร้อมด้วย Navigator แล้วนะคะ มาพร้อมด้วย Navigator แล้วเนาะ แล้วก็อันเนี้ยอีกอันหนึ่งก็คือพอเป็นตัวโฉม Minor Change ปีนี้เขาจะมาพร้อมด้วยระบบ Air Nano E ด้วยนะคะ เป็นระบบ Air Nano E นะนี่ ซึ่งโฉมก่อนหน้านี้ก็คือยังไม่ได้ให้นะคะ จะมาเป็นตัว change ตัวนี้แล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่ห้อยคอเวลาเข้าศูนย์นะคะ ก็คือน่าจะอยู่คือแบบครบทุกระยะเลยเนาะ แทบจะทุกระยะเลยนะคะ แต่ว่า book service เนี่ยก็คือเข้าทุกระยะเลย อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ดูในส่วนของตัวเลขไมล์กัน อันนี้ให้มาดูในส่วนของตัวเลขไมล์นะคะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวแล้วก็เช็คศูนย์ตลอดนะคะ ตอนนี้ระยะทางการใช้รถเนี่ยใช้ไปอยู่ที่ 80,000 กว่าโลนะคะ 80,000 กว่าโล เป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติเช็คศูนย์ตลอด รับประกันรถว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้นะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัว Paddle Shift ที่พวงมาลัยให้นะ ก็คือ สำหรับเปลี่ยนเกียร์ใดๆนะคะ มีทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลย และตัวพวงมาลัยของเราเองเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวาเลยนะคะ อันนี้เขาจะมีอันนี้ก็คือด้านขวาเนี่ยเขาจะเป็นในส่วนของตัว cruise control เนาะ แล้วพอขยับลงมาเนี่ยเขาก็จะเป็นในเรื่องของการออก
ป้องกันการชน
ป้องกัน อันนี้เป็นเหมือนแบบพวกป้องกันการชนอะไรพวกเนี้ยนะคะเป็นตัวเรดาร์
ป้องกันการชน เรดาร์ เรดาร์ป้องกันการชน
ตรงจุดด้านหน้าที่หญิงชี้ให้ดูเมื่อกี้นะ
จะใช้คู่กับ cruise control นะ จะใช้คู่กับ cruise control
อันนี้เป็นตัวออกนอกเลน แล้วก็ป้องกันการชนจะอยู่ด้านนี้นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวป้องกันการชน แล้วก็อันนี้ที่หญิงแจ้งว่าเขาแต่งฝาท้ายไฟฟ้ามาเพิ่มตั้งแต่ออกป้ายแดงนะคะ ก็คือ
ใส่ที่ศูนย์
ใส่ที่ศูนย์มาเลยนะ อันนี้ก็คือเขามีเป็นสวิตช์ด้านหน้าให้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้มาพร้อมด้วย Engine Start แล้ว ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปรับตัวกระจกนะคะ ปรับตัวกระจกซ้ายขวาใดๆเนาะ ด้านล่างคือรถคันนี้เนี่ยไม่มีริ้วรอยขีดข่วนใดๆนะคะ รับประกันว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำหญิงไม่แน่ใจว่าเนี่ยมันจะมีแบบ แจ้งให้ดูตรงนี้นี่นะคะ ก็คือเป็นในส่วนของเขาจะมีจุดบอกว่าเวลาถ้าเกิดว่ามีรถเข้ามาทางมุมอับเนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนไฟอันเนี้ยที่หญิงกำลังถ่ายให้ดูเนี่ยมันไฟมันจะขึ้นเป็นสีส้มนะคะคืออันเนี้ยคือออปชั่นมาครบจริงๆนะคะออปชั่นมาครบมาก นี่เลยนะคะพวงมาลัยอยู่ในสภาพดีหมดเนาะพวงมาลัยอยู่ในสภาพดีหมดแล้วก็คันนี้ให้มาเป็นตัวเกียร์8 สปีดนั่นเองมาพร้อมด้วยระบบเบรกมือไฟฟ้าหมดแล้วนะคะระบบเบรกมือไฟฟ้าหมดแล้วแล้วก็อันนี้จะเป็นสวิตช์แอร์หลังนั่นเองนะคะ
ตัว change จะมี central lock
แล้วก็ตัว change เองเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมด้วย central lock ที่อยู่ด้านนี้ด้วยนะคะ
ของเดิม central lock อยู่นี่
ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยเวลาเปิด central lock ก็คือต้องเปิดจากด้านบนอันนี้นะแต่ตัว change เนี่ยเขาให้มาเป็นด้านนี้แล้วนะคะแล้วก็คันนี้เนี่ยเครื่องยนต์อยู่ที่ 2,400 ซีซีอย่างที่หญิงแจ้งไปแล้วนะแต่ว่า รถคันนี้เองเนี่ยให้กำลังแรงม้าสูงถึง181แรงม้ากันเลยนะคะ คือแรงม้านี่คือแบบเหลือๆเลยเนาะ แล้วก็ขอบประตูอันนี้ที่หญิงแจ้งว่าเขาจะมีแต่งไอ้ตัวนี้มาเพิ่มนะคะก็คือเป็นเหมือนเป็นกันกระแทกนะคะเพราะว่ารถยนต์หลายคันมากที่แบบว่าหญิงซื้อเข้ามาแล้วสีตรงเนี้ยมันจะแบบมีถลอกถลอกอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเราไปจอดรถแบบชิดติดกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีเปิดกระแทกด้านข้างอะไรอย่างงี้นะคะ เปิดกระแทกด้านข้างบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน เรามาดูด้านหลังกันด้านหลังก็มีให้รถยนต์คันนี้รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะด้านหลังคือกว้างมากเห็นไหมคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำคันนี้เองเนี่ยเขาก็จะมีทั้งจอหน้าแล้วก็จอกลางนะคะคู่มือการใช้งานเนี่ยก็คือเล่มเมื่อสักครู่ที่หญิงให้ดูเมื่อกี้นี้เลยนะเล่มเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ นี่เลย หน้าจอหน้าเนี่ยเขาจะเป็นประมาณ 7 นิ้วนะคะ หน้าจอ 7 นิ้วนั่นเอง คันนี้คือรุ่นท็อปมาแบบครบทุกอย่างนะ อย่างที่หญิงบอกว่าไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการชนออกนอกเลน cruise control ระบบตัวกล้องรอบคันนะคะ คือมีมาให้ครบหมดเลย ที่สำคัญเป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติเช็คศูนย์ให้ทุกระยะนะคะ ใครหารถยนต์ Mitsubishi Pajero ใช้งานอยู่เนี่ย คันนี้คือสวยมากจริงๆนะ คันนี้คือสวยมากจริงๆนะคะ ได้ชุดแต่งมาครบรอบคันเลยนะคะ แล้วก็คันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าได้ยางใหม่ปี 2021 นะคะ แล้วตัวดอกยางเองเนี่ยก็ยังอยู่แบบดอกยังเต็มอยู่นะคะ ดอกยางเต็มอยู่นะ อันนี้ก็คือใช้กล้องจับให้ดูอยู่นะคะ ว่าอันนี้เป็นดอกยางของคันนี้นะคะ ที่สำคัญซื้อคันนี้เนี่ยนอกจากได้แถมฟรียางใหม่ปี 2021 แล้วนะคะ ได้แถมฟรีชุดแต่ง ได้แถมฟรีเดี๋ยวหญิงจะพาดูตัวฝาท้ายไฟฟ้าที่ติดตั้งมาจากศูนย์ด้วยนะคะ แล้วก็ได้แถมฟรีในส่วนของตัวเลขทะเบียน เลขทะเบียนสวยด้วยเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันก่อน คือถ้าลูกค้าถ้าพี่ๆที่ดูติดตามช่องหญิงเนี่ย หญิงจะเคยพาชมปาเจโร่หลายคันแล้ว ซึ่งโดยปกติเนี่ยไฟท้ายปาเจโร่เนี่ยเขาจะยาวลงมานะคะ คันนี้เขาก็จะมีแต่งมาเพิ่มนะ อันนี้เป็นจริงๆเนี่ยมันเป็นสติกเกอร์แหละ แต่ว่าก็คือมันจะเป็นสติกเกอร์เงาสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ก็คือปิดมาช่วงนี้เนาะ แล้วก็ ตรงนี้ถ้ามาเห็นตัวรถจริงเนี่ยเขาจะเป็นติดฟิล์มนะคะ ให้เป็นเหมือนไฟท้ายรมดำนะคะ เป็นติดฟิล์ม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นติดฟิล์มเหมือนกันนะคะ มันก็เลยดูแบบ ไฟท้ายเนี่ยมันอาจจะดูไม่ได้แดงมาก เพราะว่าเขามีฟิล์มตัวนี้มันเป็นสีออกชาๆสีอย่างเงี้ย ให้มันดูเหมือนไฟท้ายรมดำนั่นเองนะ ซึ่งถ้าใครไม่ชอบก็สามารถลอกออกได้นะ แต่ความรู้สึกหญิงเนี่ย หญิงเห็นแล้วหญิงมีความรู้สึกว่ามันแต่งมาแล้วมันสวย มันโอเคอะค่ะ ถัดมาฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีอยู่หลายจุดอยู่นะคะ ก็คือมีเปิดที่ด้านหน้านะคะ แล้วก็มีเปิดที่ด้านท้ายตรงนี้นะ เราก็สามารถกดเปิดตรงนี้ได้ด้วยเนาะ แล้วหญิงจะเปิดฝาท้ายไฟฟ้าให้ดูก่อน เดี๋ยวสักครู่นะคะ ตัวกุญแจเนี่ยเขาจะมีตรงนี้มาให้นะ แต่ว่าหญิงยังไม่ได้ทดลองว่ามันสามารถกดเปิดได้หรือเปล่านะ อันนี้หญิงคือกดเปิดที่ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่แล้วก็สวิตช์ฝาท้ายไฟฟ้าเขาก็จะมีปิดตรงนี้ให้ด้วย นี่ภายในห้องโดยสารตอนหลังก็คือกว้างแบบนี้เลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำ ตัวรถเนี่ยฝาท้ายก็คือฝาท้ายเดิมนะคะ ฝาท้ายเดิม ฝาท้ายเดิมนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นตัว Kevlar มาให้แล้วนะคะ นี่เลย ใครหาอยู่เนี่ยสอบถามเข้ามาได้เนาะ เพราะว่าคันนี้เองเนี่ยก็ยังสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็อย่างลืมคันนี้เนี่ย คือที่เห็นแวบแรกเลยสีรถคือเงามากนะคะ คันนี้ก็คือมีการเคลือบแก้วมาแล้วเนาะ คือสีรถดูเงาดูสวยมากนะคะ นี่เลย Pajero เองเนี่ยให้เป็นตัวดิสเบรกทั้ง 4 ล้อแล้วนะคะ ให้ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อแล้วเนาะ คันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าเป็นรุ่นท็อปนะ ก็คือไฟหน้าอะไรมาให้หมดว่าไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าอัตโนมัติอะไรพวกนี้คือมาให้ครบหมดเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่หญิงแจ้งว่าป้ายอันนี้ก็คือแถมฟรีให้นะคะ มูลค่าประมาณ 10,000 บาทนั่นเองนะ อันนี้ก็คือราคานะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องราคา คันนี้ราคาปกตินะหญิงตั้งอยู่ที่ 1,048,000 บาทนะคะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษให้เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 998,000 บาทเท่านั้นนะคะ โดยราคานี้เนี่ยคุณลูกค้าที่เครดิตดียังสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะคะ หลังจากฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ 16,000 กว่าๆนะคะ อันนี้ก็คือคำนวณให้ยาวสุดเป็น 84 งวดนั่นเองนะ และตอนนี้เองดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นของเรานะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.49% เท่านั้นนะ ส่วนใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาหาหญิงได้ที่เบอร์ 0888974888 ได้เลยนะคะ และก็คุณลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเหมือนเดิมนะคะ ใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยเนาะ ยังไงวันนี้หญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย